สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือน สิงหาคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ เป็นการเปิดภาพรวม โอ้ใบแรก คิงถือเหรียญขึ้นมาเลยนะ ดูได้ทางลัคนานะคะ ลัคนาก็คือเวลาเกิดนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่รู้ไม่เป็นไรเลยค่ะ ดูแบบราศีเดือนเกิดได้เช่นเดียวกัน โอ้ยไพ่ขึ้นมาดีนะคะ มีคิงถือเหรียญ Chariot นะคะ ไพ่ของชาวกรกฎขึ้นมาด้วยนะ โดยเฉพาะเรื่องการงาน ชาวกันนะ เรื่องการงานจะโดดเด่นนะคะ มีไพ่ World ได้หนึ่งในสามไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับยิปซีขึ้นมานะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยจะมีดาวอยู่ถึงสามดวงนะคะ อยู่ในเรือนที่สิบของคุณ เรือนที่สิบเนี่ยคือเรือนกัมมะ เรือนการงาน อันนี้ชาวลัคนาราศีกันนะคะ เรือนที่สิบเนี่ยเรือนเมถุนนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้ชาวกันนะคะ เรือนนี้เรือนเมถุนนะคะ เรือนของชาวเมถุนนะคะ ก็คือเรือนการงานเนี่ย มีดาวถึงสามดวง ก็มีดาวพระพฤหัสบดี ดาวหมายเลขห้า ดาวของโชคลาภความสำเร็จนะคะ ดาวหมายเลขหกค่ะ ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับโชคลาภความรักนะคะ ความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ดาวหมายเลขเก้านะคะ ก็คือดาวเกตนั่นเอง มีดาวอยู่สามดวงนะคะ แล้วก็เป็นดาวที่ดีเนี่ยอยู่ในเรือนการงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยทางไพ่คิงถือเหรียญ ไพ่ Chariot ไพ่ World ขึ้นมานะคะ การงานโดดเด่นมากๆ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จงานใหม่งานโยกย้ายนะคะ เกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศก็ได้นะ เพราะทางไพ่ Chariot แล้วก็ไพ่ World เนี่ยเกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศนะ จะเป็นชีวิตส่วนตัวก็ได้ค่ะนะ ใครรอที่จะเดินทางไกลนะคะ เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็มีไพ่ Moon ขึ้นมานะคะ ไพ่ Moon เนี่ยมันคือไพ่ของการโยกย้ายการละทิ้งถิ่นฐานได้เช่นเดียวกันนะคะ การเจรจาที่สำเร็จก็ได้นะคะ มีไพ่คิงถือเหรียญเนี่ยนะคะ ถ้าใครมีการทำอะไรที่สำคัญในเดือนสิงหาคมสำหรับชาวกันเนี่ย ในช่วงประมาณกลางเดือนนะคะ สิ่งที่ชาวกันรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยนะ มันมาเล็งลัคนาราศีกันนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่ สิบเก้า พฤษภานะคะ มาเล็งเนี่ยเดี๋ยวช่วงประมาณกลางเดือนนะคะ สิงหาคมเนี่ย เดี๋ยวมันจะย้ายจากลัคนาราศีมีน ซึ่งตอนนี้ดาวเสาร์ตอนที่อลิสทำคลิปนี้อยู่นะคะ มันกำลังเล็งกันอยู่นะ ดาวเสาร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่ว่าจะต้องแลกมาด้วยความอดทนนะคะ ความอุตสาหะ ความเหนื่อยยาก ความอึดอัดนะ มีไพ่เดสขึ้นมาเนี่ย เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะ เดี๋ยวมันจะมีอยู่ช่วงนึงนะคะ ก็คือกลางเดือนสิงหาคมเนี่ยแหละดาวดวงนี้เดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ในเรือนอรินะคะ ควบคู่กับ ดาวราหูดาวหมายเลขแปดนะคะ ดาวเลขเจ็ดกับเลขแปดเป็นเพื่อนกันนะ ช่วงนั้นเนี่ยชาวกันก็จะรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น เหมือนได้ปลดปล่อยเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นเนี่ยทั้งไพ่เดสนะคะ พลังงานมันต้องดูภาพรวมด้วยเดสขึ้นมาใบเดียว ไม่ได้หมายความว่าคุณจะพบเจอกับความผิดหวังอุบัติเหตุ หรือว่าอาการเจ็บป่วยนะคะ ภาพรวมขึ้นมาเนี่ยเหมือนมันมีการเริ่มต้นใหม่ ความสบายใจมากยิ่งขึ้น การ move on ไปข้างหน้านะคะ ก็คือไพ่ Chariot กับไพ่ Fool เนี่ย มันขึ้นมาสองใบแบบนี้นะคะ มันหมายถึงว่าสิ่งที่คุณอึดอัดในจิตใจ อุปสรรค ความเครียด อาการเจ็บป่วยได้ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมาเล็งหมายความว่าคุณอาจจะมีงานมากยิ่งขึ้น ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ความเครียด ความอดทน รวมถึงอาการเจ็บป่วยเนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆพลิกผันนะคะ มันจะย้ายออกเนี่ย ค่อนข้างนานหลายเดือนอยู่นะคะ เดี๋ยวมันก็จะย้ายกลับมาใหม่แหละนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ครึ่งปีหลังแบบนี้ ชาวกันก็จะสบายใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าดาวเสาร์มันจะไม่มาเล็งลัคนาราศีคุณนะคะ เนี่ยไพ่ฟูนะคะ คือไพ่หมายเลขศูนย์ของสำหรับยิปซีนะคะ คือไพ่ใบแรกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะ ใครต้องการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะ งานใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะนำความสำเร็จนำความสุขนำความสบายใจนะคะ มาสู่แก่คุณค่ะ ไพ่ World อย่างเงี้ยก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ไพ่ World เนี่ยเป็นหนึ่งในสามไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับยิปซีเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ความหมายหลายทางมากๆนะคะ ส่วนใหญ่มันคือความสุขความสมหวังความสบายใจ ความหมายของไพ่เนี่ยมันคือแบบนางฟ้ามาโปรดนะคะ ประมาณนั้นนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้นะคะ รอการโยกย้ายไปต่างประเทศ รองานต่างประเทศนะคะ บริษัทต่างชาติ ลูกค้า การเซ็นสัญญาเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ย เพราะไพ่ Chariot นะคะ เกี่ยวกับคนที่ต่างวัฒนธรรมกัน การเดินทางไกล การโยกย้าย การ move ไปข้างหน้านะคะ มีทางไพ่ World ขึ้นมาด้วยแบบนี้ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีสูงนะคะ ชาวกันนะ แล้วก็เป็นไพ่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์มีบุตรได้นะคะ ถึงได้บอกความหมายไพ่หนึ่งใบเนี่ยมีหลายความหมายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าจะต้องดูพลังงานรวมด้วยนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ เพราะว่าไพ่การเดินทางเนี่ยขึ้นมาทั้ง Chariot แล้วก็ไพ่ Fool เดินทางไปในที่ที่คุณไม่เคยไป ที่ที่คุณไม่คุ้นเคย การเริ่มต้นสิ่งใหม่ พบปะผู้คนใหม่ๆนะคะ หรือว่าผู้คนมากหน้าหลายตาได้ค่ะ เป็นสิ่งที่ดีนะนะคะ เพราะว่านำความสำเร็จมาสู่แก่คุณนะนะ ชาวกันนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยบางทีเงินไม่เข้า โอกาสไม่เข้างานไม่เข้านะคะ มาเรามาดูต่อนะ มีไพ่สองเหรียญ เดี๋ยวอลิสขอเปิดทั้งสี่ใบเลยนะคะ ที่เหลือ โอ้ มีไพ่ High Priestess ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไพ่ของเด็กถือดาบค่ะ โอเค แล้วก็ไพ่ของสามถ้วยนะคะ อืม เดือนสิงหาคมมีเกณฑ์ได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ มีไพ่สามถ้วยขึ้นมาเนี่ย สามถ้วยคืองานสังสรรค์งานรื่นเริงนะคะ พบเจอกัลยาณมิตรทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างร่วมกับคนในครอบครัวร่วมกับแฟนนะคะ ความสัมพันธ์รอบข้างจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ พลังงานขึ้นมา หรือว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกใจได้ การเดินทางนะคะ การรวมกลุ่มได้ค่ะนะ แล้วคุณมีความสุขนะ พลังงานขึ้นมาเนี่ย เหมือนได้ปลดปล่อยบางอย่าง การเริ่มต้นใหม่ มีไพ่เดสเนี่ย คือไพ่ของจุดจบ จุดสิ้นสุด จุดพลิกผันนะคะ มีไพ่ฟูการเริ่มต้นระวังอยู่เรื่องเดียวนะคะ เรื่องการใช้จ่ายเงินเนี่ย การหมุนเงินไม่ทันนะคะ มีไพ่สองเหรียญขึ้นมาเนี่ย คือเงินช็อตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนการใช้จ่ายทุกครั้งนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะ โอเค อลิสขอเปิดอีกหนึ่งสำรับนะคะ คนละสำรับกันเลย เรามาดูชาวลัคนาราศีกันในเดือนสิงหาคมนี้กันนะคะ ใบแรกเนี่ย ไพ่ฟูขึ้นมาถึงสองใบเลยนะคะ เป็นไพ่ major หลัก เป็นไพ่ใบแรกของสำรับยิปซีด้วย ไพ่ฟูเนี่ยนะ มันคือจุดเริ่มต้น การออกเดินทางใหม่ การหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ใครที่กำลังตกงานอยู่ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของคนที่กำลังหางานได้นะคะ มีเกณฑ์ได้ไหม โอ้โห ไพ่นะคะ ทั้งคิงถือเหรียญ ทั้ง Chariot เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้ความสมหวังความสำเร็จนะคะ ได้ไปอยู่รวมกลุ่มกับบุคคลใหม่ๆด้วย เพราะมีไพ่เนี่ยสามถ้วยขึ้นมานะ หรือว่าอีกความหมายหนึ่งเนี่ย มันคือไพ่ของคนโสดนะคะ ไพ่ฟูนะคะ คือยังไม่ได้รีบร้อนเกี่ยวกับด้านความรัก ยังไม่พบเจอคนที่ถูกใจ ด้านความรักสำหรับชาวลัคนาราศีกันในเดือนนี้นะคะ ในเดือนสิงหาหรือว่าทั้งปีเนี่ย มักไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับลัคนาราศีอื่นๆนะคะ เข้ามาอาจจะยังไม่ถูกใจคุณนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเออเป็นเพื่อนไปก่อนดีกว่า เพราะมันมีไพ่ของเพื่อน friendship มิตรภาพขึ้นมา มีไพ่การตั้งครรภ์มีบุตรขึ้นมาถึงสองใบ ถ้าใครกำลังรออยู่นะ ถ้าใครไม่รอหรือว่าคุณไม่ได้คิดจะตั้งครรภ์มีบุตรคุณไม่ต้องซีเรียสนะคะ อันนี้เป็นการเปิดภาพรวมเนี่ย มีไพ่ทั้ง World นะคะ ทั้งสามถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรค่ะนะขึ้นมา มีไพ่ของสิบดาบ จุดจบ จุดจบขึ้นมาสองใบ จุดเริ่มต้นขึ้นมาถึงสองใบเช่นเดียวกันนะคะ สิบดาบเนี่ย จบจากความอึดอัด จบจากงานเก่า จบจากความทุกข์ ความอดทน ความเหนื่อยยากค่ะนะ ถึงได้บอกว่าเดือนสิงหาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันเนี่ย ถือว่าเป็นเดือนที่ดี เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยนะคะ จริงๆดาวเสาร์เนี่ยมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะ แต่ว่าขึ้นชื่อว่าดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวแห่งความอดทนนะคะ ไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าประสบความสำเร็จดาวเสาร์เล็งลัคนาราศีไหนเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าคุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ความสำเร็จที่จะบังเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย มันจะสูงมากๆ มันจะดีมากๆเลยนะคะ แต่ต้องแลกมาด้วยอาการเจ็บป่วย ความทุกข์ ความเหนื่อยยาก ความอดทน ความเครียดค่ะนะ แล้วในเดือนนี้สิงหาอย่างที่บอกนะคะ ช่วงกลางเดือนเนี่ย เดี๋ยวมันจะย้ายออกนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ก็หลายเดือนอยู่นะ ช่วงนี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆ สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ เนี่ยไพ่ฟูขึ้นมาสองใบ ไพ่จบนะคะ ขึ้นมาทั้งเดสทั้งสิบดาบเลย โอเค ขออีก อุ้ยทำไมงานด้านต่างประเทศเด่นจังเลยนะคะ มีไพ่ต่างประเทศเนี่ยจริงๆเนี่ยนะคะ ในไพ่สำหรับยิปซีเนี่ย มันจะมีไพ่ต่างประเทศเนี่ยประมาณห้าใบนะคะ สี่ถึงห้า ใบ ชาวกันเนี่ยได้ถึงสามใบ ไพ่ World ด้านต่างประเทศนะคะ สำหรับคนที่รออยู่นะนะคะ ส่วนใหญ่เวลาตั้งคำถามไพ่ยิปซีเนี่ย รอย้ายไปต่างประเทศนะคะ กับคู่ทำงานต่างประเทศนะคะ บริษัทนี้รอลูกค้าจากต่างประเทศ รอคู่จากต่างประเทศมาพบเจอเนี่ยนะ ทั้งไพ่ Chariot เนี่ยคือคนที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากแดนไกลนะคะ ไพ่ World นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ เกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ สองไม้เท้าเนี่ย งานด้านต่างประเทศจะโดดเด่นนะคะ วีซ่าเนี่ย ใครกำลังรออยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ดีมากๆเลยค่ะ โอเค อลิสขออีกสองใบ คิงถือไม้เท้า การงานโดดเด่นที่สุด อืม สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ในเดือนสิงหาคม สองเรื่องที่โดดเด่นนะ ข้อแรกเรื่องการงานค่ะ อย่างที่บอกไปเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าในเรือนกัมมะ เรือนการงานของคุณเนี่ย มีดาวแห่งความสำเร็จขึ้นมานะคะ อยู่ในเรือนนั้นถึงสามดวง ก็คือดาวพระพฤหัสบดี ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวเกตนะคะ ดาวเกตเนี่ย ดาวของ Hierophant นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง การได้รับการคุ้มครอง หรือว่ามีคน support เกื้อกูลช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนะคะ แล้วก็มีไพ่ของคิงถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะ เออ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ย โอกาสสำเร็จ แล้วก็จุดเริ่มต้นใหม่ๆที่ดีนะคะ แล้วก็จุดจบจากความผิดหวังค่ะ เนี่ย ไพ่เดสกับสิบดาบนะคะ ขึ้นมา โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ขอบคุณค่ะ